อาจารย์ดูวิดีโอหน่อยสิ นะครับบางคนมาบอกไม่เข้าใจไม่เข้าใจหาที่จะมาก็ไม่ได้บอกอาจารย์ถ่ายอะไรไม่มีวิดีโอให้ดูเลย
โอเค
Where this new folder right
ใช่ปีหน้า
this
ไม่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 
folder ใหม่
ไม่ไม่ไม่ลงมา เออนั่นท่าวิจัยอ่ะ นั่นแหละ2 เดือนที่แล้วน่ะ
เรามาดูงานของ
อ่าขออภัยไม่สามารถเปิดได้เมื่อกี้ยังเปิดได้อยู่เลย เอามันเป็นอย่าง
ท่านลองเอาเครื่องของท่านมาเปิดดูซิได้ไหม
เป็นอย่างนั้น จาก
แล้วก็ส่ง
โอ้ยตัดอย่างเนาะ
มันเสียบไม่ได้หรือเปล่า
นั่นแหละ
ถ้ามันโฟลเดอร์แบบนี้มามันต้อง
เออเป็นอย่างเงี้ย
ตอนนี้เวลาใครจะส่งงานนะ ใครจะส่งงานมาให้อาจารย์ดูนะคะ ให้ส่ง ทางไลน์นะแล้วโยมจะโหลดไว้แล้วมาเปิดนะคะไม่ให้เอาแบบของเสียบมานะโยมไม่ให้เสียบโยมนะ
ไม่เสียบอยู่
ห้ามมาเสียบโยมเด็ดขาดโอเค
เสียบอยู่
จะมาขอเสียบว่าโยมขอเสียบหน่อยได้ไหมไม่ได้ต้องส่งไปให้เพื่อนและให้เพื่อนส่งมาให้โยมอาจารย์นะคะ
เสียบ มันจะวางเสียบ
บ่
มันจะวางมาเสียบ ก็เสียบเลย
ซอยอย่างเดียว
ตอนนี้เราจะดูงานของอาจารย์วรเทพเสร็จแล้วปุ๊บเราจะพักยกนะคะเนาะ
ไปทำอะไร ไม่บ่ได้เด้อเข้ามาวิ่งเรียนครับ ดีๆทำได้ไหม ทำให้เขา ทำมาพูด ไปแบบ ไปแบบ
สดๆร้อน
ไปแบบทีละวง ทีละวง เดี๋ยวผมเสีย ไม่ได้ ไม่ บุหรี่ไม่อยู่นะซอง ไม่งั้นผมขึ้นองค์การผม ก็ไม่รู้จัก
โอเค
แล้วจะส่งจะได้ บอกผมหรอก
ค่ะ
ถูกไหมส่งทุกคลิปเลย
การศึกษาความเชื่อและพิธีกรรมการสะเดาะเคราะห์ของชาวไทยเขมรนะคะ
ว่าอะไรก็บอกอธิบาย แค่นี้มีประโยชน์
กรณีศึกษาวัดบ้านเดื่อนะคะตำบลนาดีอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์โอเคเราขยายนิดหนึ่งนะ โอเคนะคะ อันนี้กรณีศึกษาพรรณนาวิเคราะห์นะคะ แบบที่เขาศาลาเดี๋ยวอาจารย์จะลงแบบเขาศาลาเนาะ แบบเขาศาลาว่าเขาศาลาเขาทำแบบนี้แบบนี้เขาศาลาจะเริ่มปิดจ็อบได้แล้วนะคะ แอบแทร็กแล้ว
นั่นไงนั่นไง
อันนี้ความเป็นมานะคะ บริบททั่วไปของชุมชนชาวบ้านในละแวกวัดป่าบ้านเดื่อส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมรับจ้างทั่วไป
ถามว่า อันนี้ปลาสวยนะอาจารย์
ตัวพวกนี้จะต้องไปใส่ในเนื้อหาข้างหลังเนาะต้องตัดออกนะ ตัวนี้นะคะ อาจารย์ในหนังสือของโยมมีพิธีกรรมสะเดาะเคราะห์ไหม
มีแต่เครื่องมือ
ฮะ
เครื่องมือ
เครื่องมือสะเดาะเคราะห์เหรอ
ใช่
แล้วโยมอาจารย์เขียนยังไงคะบทนำ
ไม่รู้อ่ะมันไม่มีหรือเปล่า น่าจะไม่มี
ไม่เคยอ่านหรอกหนังสือฉันเนี่ยฉันเชื่อเถอะ
มันไม่มี
ซื้อไปทำไมตั้งหลายบาทเนี่ยนะไม่เคยอ่านเลย
มันไม่มีบทนำมันมาถึงมันก็อะไรไม่รู้เลย
ฮะ
อะไรไม่รู้เลย
ไม่รู้
ไม่เคยอ่านหรอกฉันเชื่อเถอะถ้าอ่านจะไม่ใช่แบบนี้ นะโอเคตัวนี้จะต้องใส่
ผมกลัว ผมกลัว
อะไรคะ
ผมกลัวมันเก่า
ความเป็นมา